ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง m ั n นี่ฮีโรนะคะเรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง m ั n นี่ฮีโรค่ะและตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตานั่นเองค่ะซึ่งข่าวหุ้นที่เรานํามาฝากกันในวันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาส่องตารางอีกแล้วตารางในวันนี้นะคะเก็บมาให้ทั้งหมด15หุ้นนะคะ15บริษ,ษัทที่เรียกได้ว่ากําไรของปี64เนี่ยน่าจะชวนทํ e นิวไฮอย่างแน่นอนโดยนะคะ ข่าวนี้เป็นการสำรวจความคิดเห็นนะคะจากนักวิเคราะห์ของทั้งหมด4บริษัทหลักทรัพย์เกี่ยวกับหุ้นที่กำไรสุทธิของปี64จะทำสถิติสูงเป็นประวัติการหรือเรียกว่า New High นั่นเองนะคะโดยพบว่าจาก สโบรกเกอร์ที่เขามีการวิเคราะห์มาเนี่ยรวบรวมมาได้ทั้งหมด15บริษัทดังตารางนี้ค่ะโบรกเกอร์แรกนะคะก็คือหยวนต้าเนี่ยเขามองไว้ทั้งหมด5ตัวค่ะทุกคนตัวแรกนะคะเขามองว่าเป็นหุ้น prm ที่คาดการกำไรของปี64นะคะจะอยู่ที่1,643ล้านบาทโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลง a r ออน e ย่เนี่ยอยู่ที่9%ราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่12.5บาทนะคะซึ่งอัพไซด์ก็จะอยู่ที่66.67%นั่นเองตัวถัดมาคือ bch ค่ะกำไรปี64นะคะคาดการที่1,387ล้านบาทนะคะโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเย r เนี่ยอยู่ที่9%ราคาเป้าหมายอยู่ที่20.2บาท ซึ่งอัพไซด์ก็จะอยู่ที่39.31%นนั่นเองถัดมาคือ S f สเนะคะตัวนี้กำไรที่คาดการไว้ของปีหกสีอยู่ที่204ล้านบาทโดยเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง year on year เนี่ยห้าสิบห้าเปลยราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่7.75บาทซึ่งเปอร์เซ็นต์อัพไซด์นะคะอยู่ที่33.62%ถัดมาคือหุ้น RS ค่ะตัวนี้นะคะคาดการกำไรของปี64อยู่ที่767ล้านบาทเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลง Year on year เนี่ยอยู่ที่46% ราคาเป้าหมายอยู่ที่26.2บาทนะคะโดยอัพไซด์ก็จะอยู่ที่13.91นั่นเองค่ะถัดมาตัวสุดท้ายที่บริษัทยูนต้าเขามองไว้นั่นก็คือหุ้น MTC นะคะตัวนี้คาดการกำไรของปี64อยู่ที่6,118ล้านบาทนะคะโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยอรมเนยอยู่ที่16%ราคาเป้าหมายนะคะก็อยู่ที่69.5บาทโดยมีเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่5.70% เดี๋ยวเรามาดูบร o k เกอร์ถัดมานะคะคือบริษัทเอเชียพาร์ทนั่นเองเขาก็มองไว้ทั้งหมด5ตัวเช่นกันค่ะตัวแรกนะคะคือหุ้น STA ค่ะเขาคาดการกำไรของปี64เนี่ยไว้ที่ 15,089ล้านบาทซึ่งนะคะมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยียร์ออนเยียอยู่ที่77.1%โดยราคาเป้าหมายอยู่ที่50บาทเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่66.67%นะคะตัวถัดมาคือ STGT ค่ะโดยคาดการกำไรของปี64เนี่ยอยู่ที่24,844ล้านบาทนะคะโดยมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยียร์ออนเยียอยู่ที่91%ราคาเป้าหมายอยู่ที่65บาทเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่่ที63.52% ตัวถัดมาคือหุ้น r s ค่ะตัวนี้คาดการกำไรอยู่ที่ 763ล้านบาทของปี64นะคะโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเยีออยู่ที่38%ราคาเป้าหมายอยู่ที่26บาทเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่13.04%หุ้นตัวถัดมาคือคอมเซเว่นนะคะตัวนี้คาดการกำไรของปี64อยู่ที่1,537ล้านบาทนะคะโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเยีออยู่ที่13%ราคาเป้าหมายอยู่ที่46บาทโดยมีเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่6.36%ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่เอเชียพัฒน์เขามองไว้คือหุ้นสวัสด์ค่ะโดยเขาคาดการกำไรของปี64นะคะอยู่ที่5,058ล้านบาทซึ่งเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยียร์เยียเนี่ยมองไว้ที่20%นะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่70บาทโดยนะคะอัพไซด์ก็จะอยู่ที่4.48%นั่นเองถัดมาเดี๋ยวเรามาดูของด้านบริษัทฟินันเซียไซรัสกันบ้างนะคะ มองหุ้นไว้ทั้งหมด6ตัวเลยทีเดียวค่ะตัวแรกนะคะคือ SISB นะคะโดยคาดการกำไรเนี่ยอยู่ที่434.39ล้านบาทของปี64นะคะซึ่งจะส่งผลให้เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเยออยู่ที่49ราคาเป้าหมายของตัวนี้นะคะอยู่ที่12บาทมีอัพไซส์34.83ตัวถัดมาคือ STGT ค่ะโดยนะคะ กำไรของปี64ที่คาดการไว้อยู่ที่ 19, 1 9ึ6ง้านบล้านบาทโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนยออยู่ที่71%นะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่48บาทซึ่งอับ้ายจะอยู่ที่20.75%นั่นเองตัวถัดมาคือ MTC ค่ะตัวนี้คาดการกำไรของปี6กอยู่ที่6 2 3 0ล้านบาทนะคะโดยมี เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเย a r ออนเย r อยู่ที่19เปอร์เซ็นต์ราคาเป้าหมายอยู่ที่78บาทแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่18.63นนั่นเองตัวถัดมาคือหุ้น JMT นะคะตัวนี้คาดการกำไรของปี64อยู่ที่1,339ล้านบาทนะคะโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเยอยู่ที่45ราคาเป้าหมายอยู่ที่42บาทนะคะซึ่งอัพไซด์จะอยู่ที่13.51 ถัดมาคือหุ้นสวัสด์ค่ะมองว่ากำไรนะคะของปี64นี้จะอยู่ที่5,459ล้านบาทโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยอันเยอยู่ที่25เปเซนะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่72บาทอัพไซด์ยอยู่ที่7.46เเซและตัวสุดท้ายนะคะหุ้นที่ฟิน a n c i ซียไซรัสเขามองไว้นั่นก็คือหุ้น CBG นะคะตัวนี้โดยมองว่า กำไรของปี64เนี่ยจะอยู่ที่4,195ล้านบาทส่งผลให้เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยอรออนเยนนะคะอยู่ที่17%แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่150บาทนะคะซึ่งเปอร์เซ็นต์อัพไซด์ก็จะอยู่ที่3.09%และบริษัทสุดท้ายนะคะก็คือบริษัท KTB ค่ะเขามองหุ้นไว้ทั้งหมดนะคะ7ตัวเลยทีเดียวตัวแรกนะคะได้แก่ CBG ค่ะตัวนี้คาดการกำไรนะคะของปี64อยู่ที่ 4,762ล้านบาทโดยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยอันเยียนะคะอยู่ที่28%ราคาเป้าหมายอยู่ที่181บาทนะคะอัพไซด์เนี่ยอยู่ที่24.40%นั่นเองค่ะตัวถัดมาคือหุ้น MTC นะคะมองว่ากำไรของปี64เนี่ยอยู่ที่6,055ล้านบาทโดยมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยอันเยียอยู่ที่16%ราคาเป้าหมายอยู่ที่80บาทเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่21.67%นะคะคหุ้นตัวถัดมาคือเมกะะะนนคตัวี้โดยคาดการ์ไร ปี64เนี่ยอยู่ที่1,552ล้านบาทโดยมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยอันเยี a ยที่13เปอร์เซ็นต์นะคะราคาเป้าหมายที่49บาทและเปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่20.99เปอร์เซ็นต์หุ้นตัวถัดมาคือหุ้น r s ค่ะคาดการกำไรที่ 803ล้านบาทนะคะโดยนะคะเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเยอเนี่ยอยู่ที่40%ราคาเป้าหมาย27บาทเปอร์เซ็นต์อัพไซด์ยอยู่ที่17.39%ค่ะตัวถัดมาคือ KTC นะคะโดยคาดการกำไรของ KTC เนี่ยจะอยู่ที่6,388ล้านบาทมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเยอที่ยี่สินะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่70บบาทและอัพไซด์ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหกก้านะคะ่ะตัวถัดมาคือ TNP นะคะหุ้นตัวนี้มองกำไรนะคะของปีหกีอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านบาทเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยอยรอยอยู่ที่สิบห้ารเซ็นราคาเป้าหมายอยู่ที่สี่จุดสามบาทนะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์อัพไซด์อยู่ที่ 4.37%นั่นเองและตัวสุดท้ายนะคะหุ้นที่ KTB เขามองไว้คือหุ้นชโยค่ะตัวนี้นะคะคาดการกำไรของปี64เนี่ยอยู่ที่223ล้านบาทโดยนะคะเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงเยออนเยออยู่ที่35%ราคาเป้าหมายอยู่ที่11บาทนะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์อัพไซด์เนี่ยติดลบ3.5%จากตารางนี้เองนะคะ กำไรของปี64เนี่ยเป็นการคาดการจากโบรกเกอร์ทั้งหมด4บริษัทรวมถึงราคาเป้าหมายเนี่ยเขาก็มีการเทียบกับราคาที่ปิดไปเมื่อวันที่29มกราคม64นั่นเองนะคะ15บริษัทข้างต้นเนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ในเซต1 0 0ถึงส1บริษัทเลยค่ะทุกคนขณะที่หุ้นนอกดัชนีเซ็ต100เนี่ยติดโผลเข้ามาทั้งสิ้น4บริษัทนะคะโดยกลุ่มธุรกิจการเงิน และหลักทรัพย์ติดโพสูงสุด4บริษัทค่ะรองลงมานะคะก็จะเป็นกลุ่มของธุรกิจพาณิชย์จำนวน3บริษัทนั่นเองทั้งนี้เองนะคะบริษัท r s นะคะหรือหุ้น r s เนี่ยแล้วก็บริษัทเมืองไทยแคปิตอลหรือหุ้น MTC เป็นหุ้นที่ถูกบร oker นะคะคาดการตรงกันมากที่สุดถึง3แห่งรวมถึงมีการประเมินว่า r s เนี่ยจะมีกำไรสุทธิของปี64อยู่ระหว่าง 763-803ถึงล้านบาทเติบโตขึ้น38-46%ถึงเลยจากปี63ส่วนหุ้น MTC เนี่ยถูกคาดหมายว่านะคะจะรายงานกำไรสุทธิของปี64ระดับที่6 5 5ล้านถึง6,230ล้านบาทเรียกได้ว่าเติบโตขึ้น16-19%ถึงจากปี63นั่นเองนะคะด้านบริษัทสีต่างกฟประเทศไทยหรือหุ้น STGT ถูกคาดการว่าปี64เนี่ยจะรายงานกำไรสุดที่สูงสุดที่ระดับ1.9ถึง2.48หมื่นล้านบาทโดยนะคะจะเติบโตมากถึง71-91%จากปี63เลยทีเดียวและขณะที่เมื่อมีการตรวจสอบราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์เขาได้มีการประเมินทั้ง15บริษัทดังกล่าวพบว่านะคะเมื่อเทียบกับราคาที่ปิดไปายมอนที่29มกราคม64ที่ผ่านมามีอัพไซด์เฉลี่ยถึง22%โดยมีถึง6 บริษัทนะคะที่อัพไซด์สูงเกิน30%นอกจากนี้นะคะหุ้น STA หรือว่าหุ้นของบริษัทสีตังแอร์โคสอินดัสตีนะคะแล้วก็หุ้น PRM หรือหุ้นของบริษัทพีมามารีเนี่ยเป็น2บริษัทที่ราคาหุ้นมีอัพไซด์สูงสุด66.67เท่ากันส่วนบริษัทสีตังโกลฟ ประเทศไทยจำกัดหรือหุ้น STGT นะคะมีอัพไซด์อยู่ในระดับ63.52%อย่างไรก็ตามนะคะมี6บริษัทที่อัพไซด์ต่ำกว่า10%และมี1บริษัทนะคะที่ราคาล่าสุดเนี่ยเกินราคาเป้าหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากตารางนี้นั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังข่าวมาจนถึงตอนนี้นะคะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะหรือว่าอยากจะวิเคราะห์ตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างคลิปนี้ได้และถ้าเกิดใครนะคะมีคําตอบให้เพื่อนๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์ตอบคําถามได้นะคะเพื่อเป็นการสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพภายในช่องมันนี่ฮีโร่นั่นเองค่ะและที่สําคัญนะคะช่องมันนี่ฮีโร่เขาได้มีการเปิดบัญชีโดเน a t ําหรับใครที่อยากจะให้การสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคอนเทนต์นะคะหรือว่าเด็กฝึกง,งานเนี่ยก็ให้การสนับสนุ สนุนกันเข้ามาได้ผ่านมัชีโดเนตที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสําหรับเล่าข่าวหุ้นประจําวันนี้นั่นเองค่ะยังไงก็สําหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ w w w e f i n a n c e t h a i c o แนะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคําแนะนําที่ติชมกันเข้ามาด้วยสําหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับ ชูก้าปณนตตานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะเสียงนี้แบบนี้นะคะเน้นย้ำกันอีกทีนะคะชูก้าปณิตานะคะเดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ